สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆทำเหรียญโปรยทานจากลอตเตอรี่กันนะคะ เป็นรูปลูกเต๋าแบบนี้นะคะ เปิดดูข้างในกันนะคะ นี่นะคะเห็นเงินอยู่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยดีกว่า อุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะก็จะมีลอตเตอรี่นะคะแบบนี้นะคะ เราจะใช้ทั้งหมดสามใบ เหรียญบาทนะคะ แล้วก็คัตเตอร์ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าในส่วนขั้นตอนของวิธีทำนะคะ เราก็นำลอตเตอรี่นี้นะคะ ลอตเตอรี่ เราก็นำลอตเตอรี่อันนี้นะคะ มาพับครึ่งแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ กรีดเป็นรอยให้เรียบนะคะ ทำแบบนี้ทั้งสามอันเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้คัตเตอร์นะคะ ตัดแบ่งครึ่งลอตเตอรี่ของเรา ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็นำลอตเตอรี่ของเรานะคะ แบบนี้นะคะ มาพับครึ่ง ก็จะมีรอยตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็ขั้นต่อไปก็พับนี้เข้ามาตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันพับเข้ามา เราจะทำแบบนี้นะคะทั้งหมด หก อันเลย เมื่อได้ครบ หก อันแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพับอีกขั้นตอนหนึ่งกันนะคะ วิธีการพับนะคะ ให้เรา คลี่ด้านนี้ออกนะคะ เปิดนี้ออก แล้วก็พับอันนี้มาตรงรอยเส้นนี้นะคะ นี่นะคะ กรีดให้เรียบ แล้วก็พับลง แล้วก็พับอันนี้นะคะ ลงมาตรงนี้ นะคะ แล้วก็เอาออก แล้วก็เอาตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็พับด้านนี้ลงข้างใน ข้างในนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พับอันนี้นะคะ เก็บเข้ามาข้างในนี้ มันมีรอยอยู่แล้วนะคะ พับเข้ามาข้างในนี้นะคะ ได้แบบนี้ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ พับเข้ามาข้างในแบบนี้ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้ทั้งหมด หก อันเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ด้านนี้นะคะ เอาด้านนี้ออก ด้านนี้นะคะ พับ พับให้ตรงอย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็พับขึ้นมาแบบนี้ พับอย่างนี้ทุกอันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะคะ วิธีการประกอบนะคะ ให้เราจับแบบนี้นะคะ วางแบบนี้นะคะ แล้วก็เอานี้นะคะ เสียบไป แบบนี้นะคะ อันต่อไปก็เหมือนกัน พอครบสี่อันแล้วนะคะ ก็ เอาอันขวามือนะคะ เสียบไป ก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตัวด้านบนกันนะคะ ด้านบนก็เหมือนกันเลย นี่นะคะ ความมีรูตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เสียบเข้าไป ฝั่งนี้ ก็เหมือนกัน มีรูอยู่ตรงนี้ เราก็ เสียบเข้าไป กดให้แน่นๆนะคะ แบบนี้แล้ว มาทำด้านบนนะคะ ปิดกัน เหมือนเดิม นี่นะคะ เสียบเข้าไป ฝั่งนี้ก็จะมีช่องตรงนี้อยู่นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ อ่ะแต่วันนี้เราจะทำเป็นเหรียญโปรยทานนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ เหรียญเข้าไปด้วย นี่นะคะ เหรียญบาท ใส่เข้าไปได้หลายบาทอยู่นะคะอ่ะใส่ไป สามบาท นะคะ แล้วก็ปิดตรงนี้ กดให้แน่นหนานะคะ ได้ยินเสียงอะไรไหมเอ่ย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เหรียญโปรยทานรูปลูกเต๋าแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจลองเอาไปทำดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ